สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศวิริยกุลครับ
และผมการเหมสมิติครับ
ครับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงแรมเดอะสุโกศลนะครับหรือสยามซิตี้เดิม
ครับ ครับ
ครับในการประชุมเจ้าที่กงสุลทั่วโลกนะครับ
ครับส่วนสาระเรื่องราวของรายการในวันนี้นะครับเรื่องแรกจากสหรัฐอเมริกาครับเป็นอะไรครับ
ครับวันนี้ก็ เป็น งานซึ่งเราก็ยังเสนอต่อเนื่องในช่วงนี้ก็คือ
ครับ
กิจกรรมการถวายพระพรนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ นายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสครับรัฐแคลิฟอร์เนียพร้อมด้วยนางปริชาติกตเวทินภริยาครับได้เป็นประธานในงานถวายพระพรชัยมงคลเนื่องใน โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่วัดป่าธรรมชาติเมืองลาพอนเต้นะครับรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับในงานเดียวกันพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมงานก็ได้ร่วมทอดผ้าป่าหาทุนบูรณะและติดตั้งพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกข์นะครับปราสาท จำลองนะครับ ก็อิ่มบุญกันทั่วหน้าเลย
ครับสำหรับสาระที่ 2 ในวันนี้นะครับมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับคุณอรัญญาบุ๊กได้รายงานมาจากเมืองซูริกนะครับโดยนางรัตนาสุกุมลจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมธุรกิจบริการสุขภาพนะครับการสนับสนุนการบริการสุขภาพได้เป็นประธานในการประชุมเรื่องการพัฒนาบริการธุรกิจสปาไทยและนวดไทยเพื่อสุขภาพในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ห้องประชุมโรงแรมรามาดาครับโดยการประชุมครั้งนี้นะครับมีผู้ประกอบการเข้าร่วมประชุมกว่า 30 คนและก็ร่วมฟังการบรรยายแล้วยังมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวครับ
ครับนั่นก็เป็นสาระช่วงแรกนะครับ
ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปติดตามชมสัมภาษณ์พิเศษและก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับก็คือผู้ก่อตั้งนะครับผู้ร่วมก่อตั้งโครงการเรียนรู้วิถีไทยตามรอยพระยุคลบาทครับวันนี้ผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ชวลีดวงแก้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับผม ในปีนี้เองครับอาจารย์โครงการเราจัดมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับผลตอบรับในปีนี้อาจารย์มีความพอใจมากแค่ไหนครับ
พอใจมากที่สุดเลยค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าเด็กที่เข้าร่วมโครงการเรานั้นมีทั้งเด็กเก่าและเด็กใหม่ที่สมัครเพิ่มมา เช่น ประเทศอิตาลี ลักเซมเบิร์ก สเปนนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานครั้งนี้
ครับผม
รวมแล้วทั้งหมด 11 ประเทศค่ะ
ครับผมและกิจกรรมในปีนี้นะครับเด็กๆมีส่วนร่วมแล้วก็มีความประทับใจอะไรบ้างกับกิจกรรม
กิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะ เราให้เด็กมีส่วนร่วมทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นวันแรกนะคะ เราก็ได้เข้าไปได้พบประธานสภากทมค่ะ
ครับ
เด็กก็ได้ถามเกี่ยวกับผลงานที่
อ๋อเขามีความสนใจถามโดยตรงเลยนะครับอ๋อครับผม
เขามีความสน ค่ะว่าได้ทำอะไรบ้าง
ครับแล้วเด็กๆของทางสาธิตปทุมวันเองอ่ะที่มาร่วมโครงการด้วยมีความสัมพันธ์รู้สึกยังไงกับเด็กๆที่มาจากต่างประเทศบ้างครับ
เด็กของสาธิตปทุมวันเราให้มาเป็นพี่เลี้ยงของโครงการนี้นะคะ
ครับ
ก็ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยแปลภาษา จากไทยอีกเป็นภาษาต่างประเทศ ให้เด็กๆซึ่งอายุประมาณ9ขวบ10ขวบ
อืม ครับ
ได้ทราบนะคะได้เข้าใจ
อืม ฝากไปถึงคุณผู้ชมครับผู้ปกครองที่ปีนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ส่งลูกมาร่วมโครงการด้วยอาจารย์อยากฝากอะไรไปยังผู้ปกครองเหล่านั้นครับ
ค่ะถ้าปีหน้านะคะเราจัดโครงการนี้อีกขอให้รีบสมัครนะคะเพราะว่าเรารับ
จำนวนจำกัด
จำนวนจำกัดค่ะเพราะนะคะหน้าที่ของโรงแรมมันไม่พอ
ครับ ครับ
หรือคนที่จะดูแลนั้นก็พอกับจำนวนกับครูที่ต้องใช้ในการดูแล
ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเห็นว่าประโยชน์ของโครงการนี้ดีอย่างไรนะครับอยากสนใจติดต่อมาก็ลองติดต่อมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรปนะครับหรือว่าลองติดต่อมาทางรายการ TGN ก็ได้
ได้ค่ะนะคะ
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับผู้ร่วมรายการนะครับรองศาสตราจารย์ชวลีดวงแก้วขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ดีค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เราโกรธกันอยู่บ่อยๆ ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชน เราก็มักจะเป็นคนมักโกรธ โกรธแล้วทำยังไงจะหายโกรธก็ขอแนะนำสั้นๆว่า 1. ถ้าเราโกรธแล้ว ขอให้เราพาตัวเองเดินออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้เราโกรธให้เร็วที่สุด เพราะถ้าอยู่ต่ออาจจะถูกกระตุ้นให้โกรธรุนแรงขึ้น 2. ขอให้เรางดการพูดงดการโต้เถียงในขณะนั้น เพราะจะทำให้เราใช้ภาษาที่ไม่สุภาพ ยิ่งพูดก็ยิ่งเสีย แต่นิ่งเสียนั่นแหละดีที่สุด แล้ว 3 อย่าเพิ่งตัดสินใจในขณะที่โกรธ เพราะว่าถ้าตัดสินใจอะไรออกไป เราก็จะตัดสินใจผิดพลาด 4. ควรจะไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาเพื่อเป็นการเรียกสติ 5. อาจจะหาโอกาสออกไปทำอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้เราโกรธ จะทำให้เราลืมได้ชั่วคราว 6. มันสวดมนต์ภาวนาเข้าไว้จิตใจจะได้สงบเย็น 7. แผ่เมตตาให้คนที่เราโกรธ ถ้าทำได้ 7 ขั้นตอน รับรองว่าอาการเป็นคนมักโกรธจะลดน้อยถอยลงอย่างแน่นอน
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ปีนี้เป็นปีที่สอง ที่ผมได้มาพบ กับท่าน ปีที่แล้ว มาเป็นครั้งแรก ใครที่มารอบสองนะฮะ ที่เห็นหน้าผมเมื่อปีที่แล้ว เขาเตรียมให้ผมพูด ปีนี้ไม่พูดแล้วจะพูดจากความเข้าใจ เพราะตลอดระยะเวลาที่มารับหน้าที่1 ปี กระทรวงเรา มีงานทำ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก งานบริการ ที่เป็นด่านหน้าที่สุดของกระทรวงก็คือ กรมการกงสุล ที่ออกพาสปอร์ตให้กับคนไทย แล้วก็มีพวกเราเนี่ยนะครับที่อยู่ในต่างประเทศ ที่จะต้องคอยให้บริการคนต่างชาติ ที่มาขอวีซ่า เพื่อมาประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องพบปะ กับคนไทย ที่จะมาต่ออายุพาสปอร์ต มีปัญหาต่างๆที่เกิดในต่างประเทศ มีปัญหาข้อกฎหมายก็ต้องมาปรึกษา สถานทูตหรือสถานกงสุล พูดง่ายๆว่าเราเป็นด่านหน้า ของการทำหน้าที่ การบริการของเราครับ ที่ผ่านมา กรมการกงสุลออกพาสปอร์ตได้รวดเร็วมาก ตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ เมื่อทำ e-passport เริ่มตั้งแต่ปีถ้าผมจำไม่ผิด 2548 มกราคม ตอนนั้นเรากะว่าเราจะทำพาสปอร์ต 700,000 เล่ม หรือ 10 ปี โดยใช้ระบบ อิเล็กทรอนิกส์ ปรากฏว่า ทำไป แค่ 7 ปีเอง ครบ 700,000 เล่ม เอ้ย 7 ล้านเล่ม ตลกปี สรุปแล้วปีละ 1 ล้านเล่ม โดยประมาณ 7 ปีก็ ครบละ ไม่ถึง 10 ปี แสดงว่าเราคาดการณ์ ผิดพลาดเล็กน้อย นะครับ ทีนี้เราก็ ต้องต่ออายุโครงการ e-passport e-passport ครั้งแรกก็พิมพ์หัวแม่โป้ง เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าระบบใหม่จะพิมพ์ 10 นิ้ว แล้วก็ สาขาที่จะเปิดทำพาสปอร์ตในประเทศไทยก็จะเพิ่มจำนวนบูธก็เพิ่มขึ้น ผลิตได้ 8,000 เล่มต่อวัน ถ้าผมจำไม่ผิดเดิมทีแค่ 3,000 และตอนนี้ก็จะมีการผลิตแบบเร่งด่วน 3 ชั่วโมงได้ ซึ่งการบริการของเรานั้นเนี่ย เราออกไปในชนบทด้วยนะครับ ที่ผมกำลังจะไปวัน 2 วัน วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย เป็น บัวแก้วสัญจร ก็จะไปออก พาสปอร์ตให้กับประชาชน ในที่ธุรกันดารนิดหนึ่ง แต่ประชาชนเขามีพาสปอร์ตเขาก็คิดว่าวันหนึ่งเขาต้องเดินทางไปต่างประเทศ บางคนก็ไปทำงาน โดนหลอกลวงบ้าง นะครับ โดนทุกอย่าง โดน พ่อค้าคนกลางนายหน้าเอาเปรียบ บางประเทศที่ผมไปมาเนี่ย แรงงานถูกเอาเปรียบ เรียกค่าหัว 300,000 ถ้าไปทางยุโรป ผมไปโปรตุเกสไปหลายๆประเทศ เอาเข้าที 300,000 บาท กว่าเขาจะทำงานได้จะใช้คืน มันก็เป็นความยากลำบาก เราก็ไม่อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราก็บอกกรมการกงสุลว่า เราต้องคอยให้ความรู้เขาด้วย เพราะบางคนคิดว่าไปอยู่เมืองนอกและสะดวกสบาย คนที่ประสบความสำเร็จเราไม่ว่า คนประสบความสำเร็จเขาก็มีเงิน เก็บเงินเก็บทองได้ มาช่วยเหลือครอบครัวญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่เมืองไทย แต่ก็มีอีกหลายคนที่เป็นคนไทยที่ประสบความยากลำบาก
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ครับช่วงสุดท้ายของรายการกับปฏิทินต่างแดนวันนี้จากที่ไหนครับ
ครับเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับคุณศรีวงศ์อาญาสิทธิ์และคุณอาภาวังไพจิตรและคุณบุญส่งอนันตสุคนนะครับไปร่วม งานวันแม่แห่งชาติที่วัดไทยนครลอสแอนเจลิสนะครับ ก็มีผู้ไปร่วมงานจำนวนมาก
ครับส่วนปฏิทินที่2ไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับนายฤทธิชัยทัพสุวรรณกงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินได้ไปร่วมงานประจำปีที่ศาลาไทยบาทฮัมบวกนะครับโดยในงานก็มีการจัดแสดงแฟชั่นโชว์นะครับผ้าไทยย้อนยุคของดัชนีฟิชเชอร์ให้ชมด้วยครับ
ครับนั่นก็เป็นสาระที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอส่งมาที่ thaioc1@gmail.com
ครับแล้วก็ติดตามชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะครับ โดยพิมพ์คำว่า Thailand Report แล้วก็วันและเวลาที่ท่านต้องการชมย้อนหลังครับ
พร้อมนี้รับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลกเลยครับ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน